เจ็บไหมคะ
ถ่ายรูปเราด้วยเขาถ่ายวิดีโออยู่ แทงลงนะ อุ้ยมากนี่อุ้ยเราบ้าเลยไม่ปฏิกูอ่ะ
โอ้โอ้เจ็บอ่ะโอ้โอ้เจ็บอ่ะโอ้
ต่อต่อเรื่องแล้วก็เพี้ย
ดำกับขาว โอ้เข้ากันได้เว้ย
โอ้ยเก๋มากกัน
โอ้ยยังจะเล่นอีกเนาะกับไอ้ดำกับไอ้ขาวเนี่ย
มันด่ามึงไอ้ดำ จากไป พยุงไกตื้น
ใครใครพยูนใครพยูนใครพยูน
ก็ต้องมีหยอกกันบ้างนะ
แต่ฉันไม่ใช่พยูนฉันเป็นนางฟ้าอี เฮ้ยอย่าไปเล่นไปเล่นดิโอน โอ้ยกระเป๋าเรากระเป๋าเรายี่หวากระเป๋าเรากระเป๋าเรายี่หวากระเป๋าเรา
เปรียวมันเลย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่าที่ไหนมันเล่นกัน มาอยู่นี่กระเป๋า ไอ้เปียกก็หยอดเลย ไปกับแท็กซี่
โอ้ยเองถุงน้ำ
โคตรเหม็นเลยอ่ะ กูเล่นอยู่ โก้กระเป๋าไม่ต้องแก โอ้ย
โอ้ยทะเลาะกันเยอะมาก มากดทำไมอ่ะ
เอาหนึ่งสองสามเดี๋ยว